สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Moss The Same ครับผมวันนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำอ่า
นี่คืออาวุธของเรา
นี่ผมก้อยกระท้อนนะครับผมกระท้อนหรือภาษาอีสานบักต้องครับผมบักต้องภาษาอีสานนะครับบักต้องภาษากลางกระท้อนนะครับผมภาษาใต้ก็
ต้อง
ลูกท้อนนะครับผม
ลูกกระชอน
ก็ลูกท้อนนั่นแหละมันก็เหมือนกันแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาก้อยหรือจะมายำอะไร
เป็นหน่วยไงเลยเบ้ ย้ำ
เดี๋ยวขอฝานแล้วก็เอาไปล้างก่อนเดี๋ยวขอผมผมจะฝานแล้วล้างนะลูกนี้ใหญ่มาก
มอมซา
ใหญ่มากเลย อืม เดี๋ยวขอฝานนะผม เดี๋ยว มันเยอะอยู่นะ ผมให้เด็กๆเข้าไปเอา
เอาแล้วตกไหม
ตกกกไม้นะ <laughs> ตกต้นไม้นะผม เดี๋ยวขอฝานแบบ นี่อ่อนว่า อ่าที่เมล็ดมันนะผมเป็น เมล็ดของมัน บางบางบางลูกก็หวานนะครับผม อะไรของมึงวะ หัวของมึงฝานแหม
อะไรเห็น
เวลากินเสย
อืมนิ่มนวล
อ่าลอย
มาแกมาแกอันนี้อันนี้
ชิม
ชิมเบิ่งก่อน
หวานบ่
ครับ
หวานเนาะ
หวานนะครับในเอ่อในหรือเมล็ดของมันนะครับผม
ลองชิมเบิ่ง
อร่อยเลยครับ
กินได้นะผม
เก็บอื่นในมันด้วยครับ
กินได้นะครับเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมขอฝานเดี๋ยวเมื่อนี้ผมขออีสานนะผมอีสานแบบ ผสมไทยนะครับผม เดี๋ยวขออีสานอย่างหน่อยเพราะว่า เบาเบาไทยมันสีแบบว่าอัน ดินพันนะผม
อืม
เดี๋ยวผมจะขอฝานก่อน
ได้กินในไปแล้วครับมันที่คาคอ
ถ้าใน สันในบักต้องหรือกระท่อนนะผมมันใหญ่ เดี๋ยวถ้าอื่นนี่ค่าข้อนะผมผม อ่าผมเคยนะผม ตอนเด็กอ่าตอนประมาณป หกมั้งปหกมหนึ่งนี่แหละมหนึ่งมสองประมาณนี้ ตอนนั้นผมกินนี่แหละครับ ลูกกระท้อนนี่แหละ
ต้อง
อ่าบักต้องนี่แหละครับ ผมกินตอนนั้นก็กินในเมล็ดมัน มันจะมีแบบว่า เนื้อด้วย
ลื่นมากเลยครับ
หวาน มันจะเนื้อมันจะขาวๆผมกินเข้าไป
เบิ้งจีกินนี่เบิ้ง
ผมอื่นแม่งคาคอเลยไอ้สัตว์ <laughs> เกือบตายครับผมเกือบไม่ไม่ไม่มาถึงทุกวันนี้ครับผม
อืม อุ้ยคาต้องเลย
มันแบบมันเหมือนแบบว่า อ่าหายใจไม่ออก นะ
อื่นได้บ่
มันแบบมันปิดหลอดหลอดหลอดลมเราไว้
อืม
จะไปคาที่หลอดลมนะผม
อืม นายน้อยซื้อๆประกันนี่ ไอ้ตอน
เดี๋ยว ผมจะฝานให้เสร็จก่อน เดี๋ยวขอฟานแบบ ฟานเอาสัก สามสี่ลูกพอเดี๋ยว มันจะกินไม่หมดนะครับผมเพราะว่ามันเยอะ ทำอะไรล่ะ ฮะมึงทำอะไร มึงเห็นยัง
ถูกแป้ง
นี่ครับผม โอเคครับผมเสร็จหนึ่งลูกเดี๋ยวเอาคอไว้แล้วก็จะเอาไปล้าง พร้อมๆกัน ลูกที่สอง
คันได้เงินเดือนจะซื้อจระเข้มาปิ้ง
โอ้ยบักจระเข้เอ้ย กูจะเอาจระเข้นะมาปิ้งมึง
แซ่บเดินแล้วอืม อร่อย
อร่อย
จะกิน หัวไก่ใส่หมูแดง ก้นปากกล้ามาด้วยกันปากกา
เหยียบเกี้ยวเราไปเลย
ยังก็
เหยียบเกี้ยวเราไปเลย
ไป
โอเคครับเสร็จแล้วแล้วก็อีกหนึ่งลูก ขอลูกเหลืองๆนี่แล้วกัน เอากี่ลูกวะ
สี่ห้าลูก
กี่ลูก
เอาหมดเลยเอามาเท่าไหร่ก็เอาหมดลูก
มึงคือสีถึงแท้เอา แล้วจะเอาหมดเลย นี่รวมถึงลูกใหญ่
มาเบิดไก่ไก่กิน
เอาสักสี่ลูกพอเนาะไม่ต้องเอาหมดเลย กินไม่หมดนะผม
อืมเอาแค่
เอาไว้เอาไว้กิน
ใหญ่มากครับ
ด้วย ผ่านช่วยกันนี่เฮ้ย พวกมึงนี่
อืมจะกินไหม
เสร็จแล้วแล้วก็ ลูกใหญ่พอนะผมเพราะว่ามัน ใหญ่มาก
อืมบาน
แม่งโคตรใหญ่เลย ปวดมือลูกใหญ่
แข็งแข็ง
มันแข็งมันฝานยากนะครับผม โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เสร็จเดี๋ยวขอเอาไปล้างก่อนนะเดี๋ยวขอไปล้างแล้วเดี๋ยว
เมื่อ
ตัดมาตอนที่ ฝานเป็น
ล้างเสร็จ
ชิ้นนะผมไป โอเคครับเดี๋ยวเราจะมา ทำก้อยกันเลยเราจะฝานฝานฝานลงนะผมเราขอผ่าก่อนนะผ่าครึ่งนะ เอา
เอาใน
ลูกเล็กก่อน เอาอ๋อ
อย่างไรคือเป็นจัน
ในตาเดียว
ไหนมัน
อ่อนเนาะ เนาะ
น่าสุคักวะ
อ่อน
นี่นะครับ นี่คือ
ใน
อ่าเมล็ดของมันนะ เตรียมผักมากินได้นะเดี๋ยวจะกินให้ดู อันนี้คือ
ง่าย มาดูจริงเหรอ
เมล็ดมัน
ไปปลูกได้นะครับ
ส่วนตัวนี้ อืม หวาน
เหี้ยเล็กน้อยหรือนุ่ม
หวาน อืม หวานหวาน
ข้าจะกินเวียน
เดี๋ยวขอฝานนะ ฝานลงเลย อ้าวชิ้นเล็กจังวะ
เจ้าตอนใหญ่ได้มีคาโค
ฝานลงแบบนี้นะผม
เขียวบ่มีบ่
มันยำบ่สีอื่นเลยบ่
อืม
เอียกเลย
เดี๋ยว
อ้า
นี่ก็เมล็ดมันอีก อืม อ่ะตก อืม ฝานลงเลย ได้เยอะนั่นนี่ ผมว่า
อีพีหน้าเราก็จะไปแข่ง
ไม่เหลือครับ
Free Fire นะครับ ขาดจะบอกตกซ้ำไหม
โคตรเยอะ ดูดิ
สุไม้กันนะพี่
<laughs> กินหมดไหม <laughs> โอเคแล้วผมว่า สองลูกก็พอนะผมเพราะว่ามันเยอะ ตรงนี้ก็เอา
เอาบ่
เอา
เอาพี่เอา
เดี๋ยวขอมาปรุงกันเลย แล้วเอ่อเดี๋ยวจะก้อยนะผมจะก้อย นี่ครับผมพริกใส่หมดเลยนะ
ใช่บเดอร์จริงใช่ What the fuck? เป็นโรคไต
ใส่หมดเลยนะผมหมดเลย
เป็นโรคไต
แล้วก็ ผงชูรส
ใส่ไปเลยเดี๋ยวจะเป็นโรคไต
อิโมโนโตะ
นี่ แล้วก็ รสดีผงปรุงรส
โบ โบ อืม มึงแม่ลูกพี่กูมึงเป็นลูกน้องกูมึงยังมาใส่ลูกพี่
ไม่เบียร์ซอนนะพี่
ฮะ
เบียร์ซอนนะ
โอ้ยจังเบียวเลยเว้ย
เกลือครับผม
โอ้โห
เกลือ ทิ้งแม่งไปเอา แล้วก็น้ำปลาครับผมน้ำปลา
อืม
โอเค เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมันก่อนโอ้มันกินเป็นฝูเลยเนาะ
อ๋อจริงเสือ
นี่มา
โอ้ดีเสือเลย ไป โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาขยำกันเดี๋ยวจะมาคลุกเคล้าโคลน
เชฟพีครับ
อืม
เล่งบออย่างเด้อขยันจะปวดนี่
โอ้โห โอเค ลูกมือกูไหม โอเค ดู พอพอมันเค็ม นี่ เดี๋ยวลองชิมดูมา ลองชิมดู
ลองชิมดู
อืม อืม อืม
อืม เค็มแท้
อืม
เค็มแท้ เผ็ด
เปรี้ยวเออ เดี๋ยวขอ ใส่ รสดีเพิ่มนะ ว่ามันยังขาด ใส่เยอะนะมันเค็ม
มาใส่อะไรยังใส่
แล้วก็ โคโรน อืม ว้าว สวยงามอลังการอ้าวตกไอ้เหี้ย ดูมันกินนะผม มันกินแต่เมล็ดมันนะ
ตีนเสีย
นี่ครับผมเป็นรอยตีนเสือเลยเป็นอุ้งอุ้งตีนเสือเลยสัตว์ มันกินยังไงเนี่ย กินยังไงเนี่ย โอเคมา เดี๋ยวขอ ซีลริม
ซิม
อืม อืม
ใช่รสดีได้พวก
สับสับสับ สับ อืม เปรี้ยว อืม ตื่นนอนกันเลยทีเดียว โอเค เลยบ้านี้
กินร้อนซ้อนกู
มาครับผม ใช้มือเลยครับผมไม่ต้องใช้เดี๋ยวบ้านๆเนี่ย
อะไร ไม่ออกอ่ะ ไม่น่ากิน
มาแม่ มามา ตากล้องมา ตั้งไว้เลย อย่าไปบังกล้องนะเว้ย นี่ครับผมสุดยอดแซ่บว่ะ เค็มนิดนึงของว่า
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ห่างเลย
กันเผ็ดเนี่ยเอ๊ะชม
ปาดปาด
เปรี้ยว มาแล้วก็ รสชาติครับผมมันจะออก ฝาดฝาด เปรี้ยวๆนะครับผม อ่ากระท้อน เปรี้ยวเปรี้ยวฝาดฝาด นะครับผม เหมือนมะขาม มะขามเล็กนะครับผม อันที่มันยังไม่เปรี้ยวนะมันจะฝาดฝาดออกเปรี้ยวๆนิดนึง
กินอันเดียวสนุกเลยดิ เดียว
เออเปรี้ยว
แซ่บดีกว่า
เสียร่องอ่ะ
แซ่บแบบไม่ผิด
ว้าย กูขึ้นบ่ได้
โคตรเปรี้ยวเลย
เอาละครับทุกคนผมก็จะไปหาที่นั่งนอนนะครับ บ้านผมก็อยู่ปลายปะขาม ตอนนี้ผมเบ็ดมาก และผมก็ขึ้นไปเหี่ยว อืมผมจะไม่ตกหรอลมก็มาดีจัง ผมก็จะขึ้นไปต่อ ไปเรื่อยๆ
เอ้ยไม่ยังอยู่
ไปเรื่อยๆมันยังไม่ถึงบ้านผมอีกสามกิโลเมตร เออน้ำขึ้นปากกูได้ไป
ทำไมห่างตรงคำอยู่
ไปแล้วเราก็จะขึ้นไป สูง
โคตร ชิดชัด เปรี้ยวอ่ะ
เราก็จะขึ้นไปสูงๆอีก จนกว่ามันจะจำไปแล้ว
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ดูครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดู มันขึ้นไปทำไม
ผมก็จะขึ้นไปนั่งนอนอยู่ตาม บ้านผมนะครับทุกคน มันยังไม่ถึงบ้านผมนะ
หามแปดออกแล้วครับ
หามแปดนะครับนี่หามแปด ไอ้ทำ
มดแดงนะมึงเด้อ
เอาบ่ได้
ทั้งเวลาเก็บหนักเลย
เมื่อใดอยู่ตั้งหน้า เจ้าของเขาบ่เห็นเดียวนี่
บอกอย่างวะ อุ้ย
เป็น
หังอุ้ย
เป็นไงกูกลัวว่ะ
เจ็บ
โอ้กูดึง
ไม่เห็นได้ไงวะ
มันอยู่ต่อหน้าเจ้าของกับมึงยังไง
กูเห็นเนาะ
กินต่อดีกว่าไอ้สัตว์กินต่อ
โกกันเออเออเออ หมูแดงกัดคอหมด ยิงไปนี่นี่ เป็นบุญเลยมึงมากัดกู
นี่ครับผม โอ้
เจ็บย่อปี เจ็บนะมึง
โอเค ที่ปิดคลิปเนาะ โอเค สาวคิวนี้ก็
ได้หาไปก่อน
ถือว่า <laughs> ได้ฮาไปก่อนนะผมได้ฮาที่ตรงที่มันปีนต้นไม้นะผมโดนมดแดง
เด็ก
กัดนะผม
บาปครับ
<laughs> เดี๋ยว คลิปหน้า จะ ไปทำ อะไรสักอย่างเดี๋ยวเราติดตามชมสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขี้แตกครับผม <laughs> ผมว่า ก็ เดี๋ยวขอกินนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปโอเคสำหรับคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็บ๊ายบาย ไปก่อนบ๊ายบาย เป็นไง มึงเป็นไง เก็บ <laughs>